โอ้พี่ไอรินก็โคตรซิ่งเลยอู้ ทัดก็มาแล้ว ทัดก็ขับอะไรยังไงก็ไม่รู้นะทัดนะด้านหน้ามีไม่ขับขับถอยหลังค้าลูกค้าเบรกเบรกทัดเบรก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  <laughs> ถอยหลังไปแล้วครับอินทัศครับ จ๋าลูกจ๋า เบรกเบรกลูกเบรกโอ้โห ไม่เบรกเลย ทัดก็เท่เกินขับรถอ่ะ ครับ
เอาไอริน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีให้โอ้โหเบรกด้วยดิลูก เบรกด้วยที่โอ้โหขับอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้โหไม่เบรกเลยอ่ะพี่ไอรินมาแล้วโอ้โหพี่ไอรินก็เท่เกิน ขับเท่เกินเลยเนี่ย โอ้โห ต้องเบรกด้วยเหรอ อือหือ อย่าชนกันนะคะขับกันดีๆนะครับโอ้โหนี่ก็ซิ่งเกินทัดเออโอ้โห โอ้ยซิ่งเกินโอ้ย โอ้ย ซิ่งจัดเลยทัดเนี่ย ทัดก็ซิ่งเกินค่ะลูกคะ จ๋าลูก ไม่ทันน่ะลูกอืม ค่อยๆขับกันค่อยๆขับกันอันตรายนะ โอ้โหทัดก็ถอยหลังมาแล้วโอ้โห ถอยหลังถอยหลังถอยหลังโอ้โห เท่เกินเท่เกินโอ้โหเท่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 โอ้เบรกเบรกเบรกลูกเบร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 กโอ้ เบรกเบรก เอาแล้วทำไงทำไง ทำไง ได้ไหมเฮ้ยอย่าชนน้องเบรกเบรกเบรกโอ้โหรถซิ่งเกือบตกครับเมื่อกี้รถซิ่งโคตรซิ่งเลยครับโคตรซิ่งเลย โอ้โหซิ่งจัด พี่น้องคู่นี้ครับสุดยอดจริงๆ เจอกันทีไรต้องป่วนกันวันนั้น โอ้โหดูถอยหลังมาเลยถอยหลังโอ้ยโอ้ยถอยหลังก็โคตรเร็วแล้วโอ้ย <laughs> ทัดทำไมไม่หันหน้าลูกถอยหลังเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหรถแรงโอ้โห โอ้โหหวาดเสียวไว้คู่นี้ เบรกเบรกลูกเบรกเบรก โอ้ยซิ่งเกินซิ่งเกิน
ชก